จริงๆแบบเรื่องมันก็ยาวนานพอสมควรนะคะ หนูจำได้ว่าตั้งแต่ละครจะ on จนวันนี้ค่ะ ละครจะจบแล้วค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่แรกปรางไม่ได้อยากออกมาพูดอะไรเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคน ทีนี้เนี่ย เรื่องความสัมพันธ์มันเปราะบางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นคนนอกไม่ได้เกี่ยว คือปรางกับเจษเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเฉยๆ แล้วทีนี้พอมีข่าวเนี่ย โดย nature หนูเข้าใจนะที่หนูจะต้องถูกเป็นข่าว อะไรแบบเนี้ยมือที่สามเพราะว่าเราละคร on air อยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ว่าคนจะเข้าใจผิดแต่ทีนี้เนี่ย มันค่อนข้างยาวนานแล้วค่ะข่าวนี้ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยแบบเออจริง ๆ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ได้ออกมาพูดสักที
มันเป็นเพราะว่าเราลงรูปด้วยเปล่ามันก็
แต่เหมือนมันกลับมาอีกระลอกหนึ่ง อืมอย่างนั้น
ใช
เลยทำให้เป็นการตอกย้ำ
ด้วย
่
กับเรื่องนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เรื่องโปรโมทละครหนูเข้าใจได้ เพราะว่าเราทำสม่ำเสมอของเรา เราโปรโมทของเราทุกอาทิตย์ที่มีละครแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งมาทำหรือว่าทำตอนที่มีข่าว จริง ๆ มันก็ทำมาเรื่อยๆหนูลงโปรโมทละครมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feel แฟน
โอ้เข้าใจได้ทุกเรื่องค่ะ feel แฟนกับพี่ปั้นหนูก็ feel แฟนจนแบบ มันก็ไม่มีเรื่องอะไรซีเรียสแต่ว่าอันเนี้ยเข้าใจได้ว่าจังหวะและเวลามันมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูได้มีการคุยกันไหมอ่ะคู่หนู
กับเจษใช่ไหมคะเอาจริงๆไหมคือตั้งแต่แรกที่เราโดนว่าเยอะๆอะที่มีคอมเมนต์อะยังไม่คุยเลย
ใช่ใช่
เพิ่งจะมาคุยกันตอนที่แบบ เหมือนเจษออกมาให้สัมภาษณ์แล้วอะค่ะเราถึงจะกล้าถามอะเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามากๆจริง
ครับ
ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วละครมันปิดกล้องไปแล้วด้วยทำให้ไม่ได้เจอกันแต่ว่า เราเห็นแล้วแหละว่าแบบมีข่าวมีอะไรเราโดนว่าและเริ่มมีคอมเมนต์ไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออก็ให้เกียรติเขาถ้าเขาสบายใจที่จะเล่าเดี๋ยวเขาคงทักมาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมันเริ่มมีข่าวเขาออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยถึงจะได้คุยกันเขาก็มาขอโทษอะไร
แต่พอเราถูกโยงเข้าไปอ่ะ แล้วเจษเขาว่ายังไงบ้างอ่ะแบบเขาก็มีเหตุ
เขาก็แบบเออขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราบอกว่าเราคำแรกที่เราส่งเลยว่า เธอฉันอยากถามเธอมากเลยแต่แบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะเครียดหรืออะไรอยู่หรือเปล่า เราก็ไม่กล้าแล้วเขาเป็นคนนิ่งๆเข้าใจไหมเราแบบ เราจะ อ่ะจริง ๆ ต่อมเสือกเราก็อยากรู้แบบว่า เธอไปเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันถึงโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของเขาจริงๆอะค่ะโอ้
แล้วส่วนตัวปางได้
เรานอยไหมที่แบบว่าแบบเห็นคอมเมนต์ลบๆอย่างเงี้ยเรานอยบ้างไหมแบบ
หนูเข้าใจมากๆเลยค่ะ เข้าใจเพียงแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว ที่แบบหนูต้องโดนอะไรแบบนี้
โอ้
เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนวันนี้ก็ดีค่ะ ได้ออกมาพูดว่าจริงๆแล้วปรางค์กับเจษเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็ คือจริง ๆ เจษก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างชัดเจนมากแล้ว ตอนนั้นหนูก็สบายใจว่าทุกอย่างคงจะจบด้วยดี เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ มี ยังมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าปาง ต้องมีแฟนจะได้เปิดตัวให้รู้แล้วรู้
เปิดตัว
มัน
รอดจะได้ไม่ต้องโดนด่าอีก
ยังไม่มีอะสิทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือต่อไปถ้ายังมีข่าวอย่างงี้อยู่หนูเข้าใจได้เพียงแต่ว่าแบบ ก็ไม่อยากจะแบบไปเป็นมือที่สามของใครแต่ว่าถ้ามีข่าวจิ้นโดยทั่วไปหนูโอเค
ถือว่าหนักสุดเลยไหมกับการที่เพิ่ง คือโสดมาสักพักแต่ว่ามาโดนเป็นโยงเป็นมือที่สามสำหรับคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้หนักแต่ว่ายาวมาก
เออเป็นเรื่องเป็น story ที่ยาวอะ
เป็น story ที่ยาวเป็นเดือนได้ค่ะเรื่องนี้เป็นเดือนได้แล้วเราก็โล่งใจในทุกๆวันว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปแต่มันก็ยังไม่ผ่านไปสักที
ยาวมาก
หรือว่าต้องรอให้มันจบก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
นี่เราก็ชัดเจนเลยว่าหมดลุ้นเลยไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรแน่นอนเลย
มันถึงจะ
ไม่มีค่ะปรางกับเจษเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันแล้วก็ถือว่า
แบบเคลียร์ไปเลย
ขอความเห็นใจและเข้าใจหนูแล้วกันค่ะว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามันจะมี คำพูดของใครหรือว่าคำคมอะไรมาอีกไม่ต้องเลี้ยวมาแล้วค่ะ
คือ
ผ่านไปเลย
ถือว่า
คือไม่ต้องโยงใช่
ค่ะ
ว่า
ไหมป่า
ที่มันไม่จบง่ายหรือว่าเป็นคำตอบของอีกฝ่ายหนึ่งที่พูดเหมือนที่ชัดเจนว่าเขามีมือที่สามหรือ
จริงบอก
ใช่ไม่ว่าแบบจะมีคำพูดอะไรใดๆออกมา
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ฟังวันนี้แล้วก็จบเลยดีกว่าค่ะว่า
เออ
มันไม่มีอะไรมากกว่าเพื่อนร่วมงานกันแล้วทุกๆอย่างเป็นการโปรโมทละครที่ทำเพื่อละครจริงๆแล้วก็ โดยปกติอ่ะ มันเหมือนทุกคนที่อยู่ในกองอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเรา รับเงินค่าแสดงมาแล้วมันจะจบ ในการที่เราแค่ถ่ายละครจบอะค่ะมันเป็นหน้าที่ของหนูที่หนูต้องทำจริงๆแล้วก็ละครจะจบแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะมันคงไม่มีรูปคู่แล้วค่ะ
แล้วยังจะกล้าลงอีกไหมหรือว่ายังจะมีลูก
ปกติหนูจะทำตัวปกติใช่ค่ะทำตัวปกติละครจบก็คือละครจบค่ะความสัมพันธ์
จะลงอีกใช่ไหม
ของการเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมันก็จะยังอยู่ไปแบบนี้แหละหมายถึงว่าแบบ ก็อยากให้เข้าใจด้วยแต่จริงๆหนูเข้าใจที่คนไม่เข้าใจอีกเยอะแต่ว่า
ครับ
เราอะรู้ว่าความจริงคืออะไรเจดรู้ว่าความจริงคืออะไรคนในกองถ่ายรู้ว่าความจริงคืออะไรเพียงแต่ว่า คนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตกับเราเขาไม่รู้จริงๆเขาก็จะมีความตีความจากคำพูดบ้างจากคำคมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหนูอยู่ในวงการมานานหนูเข้าใจธรรมชาติของมันเพียงแต่ว่า ก็อยากขอความเห็นใจด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวหนูได้สนิทกับวิวหรือเคยเจอกันหรือไม่
วิวนี้เคยเจอผ่านๆใช่ค่ะตั้งแต่เข้ามาที่ช่องวันหนูก็ยังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับวิวด้วยค่ะ
อยากจะแบบ เคลียร์หรืออะไรอย่างไดเรกอะไรอย่างงี้ไหมอะเพื่อไปแบบแต่ว่า
ที่จริงไม่หนูว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องแบบ direct หาหรือคุยอะไรเลยค่ะเพราะว่าหนูว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของคนสองคนให้เขาไปเคลียร์กันเองดีกว่าใช่
อ่ะละครจะจบแล้ว
จะนางปิด
<laughs> ถือโอกาส
ฝาก
จบนาง
เลย
หน่อยฝากหน่อยเออเพราะหลายคนลุ้นอยู่
ปิดจบนางปิดจบ
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะละครหนูจะจบอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ใช่
ข่าวนี้มาตั้งแต่ละคร on air จนละครจบแล้วค่ะตอนนี้ก็ขอให้เรื่องนี้จบไปพร้อมละครบุหงาซาลีนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
ด้วยความที่เนื้อละครเรามันกำลังเข้มข้นตอนจบจะเป็นยังไงแย้มสักนิดนึงแฟนๆที่เขาลุ้น
ค่ะ
เธอได้ดู
คือ
อยู่
ด้วยเหรอ
คือแฟนๆก็ลุ้นค่ะสำหรับว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง ก็มีอุปสรรคคล้ายๆชีวิตจริงเลยค่ะ <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ให้ลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนจบจะเป็นยังไงก็ลุ้นกันดูค่ะ แล้วก็ฝากบุงาสารีด้วย แล้วก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ หนูไม่ได้เป็นมือที่สาม